สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาให้ปุ๋ยทางใบ ถั่วฝักยาวนะครับ และก็ สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ พวก แมลงนะครับ หนอน ให้พร้อมกันไปเลยครับ โอ้ยนี่ฝนตกเลยนะครับทุกคน จะได้ผลไหมเนี่ย ให้ ยังไม่ถึง ชั่วโมงเลยครับเนี่ยให้เพิ่งจะให้เสร็จฝนก็ตกลงมาแล้ว <laughs> การให้ฮอร์โมนให้ตอนตอนเช้าๆก็ได้นะครับ เนี่ยกรณีฝนตกอย่างนี้นะครับเราไปให้ตอนเย็นก็ยังได้นะครับ ถั่วได้ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ต้นเขาจะเรียวนะครับเพราะเรา เร่งทางใบมัน เนาะเราใส่ปุ๋ยตัวหน้าเยอะๆนะครับ สามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ใบ แต่ลำต้นเขาก็จะเรียวนะครับ เนี่ยลำต้นเขาก็จะเล็กนะครับ เดี๋ยวอีกสามวันข้างหน้าก็จะใส่ปุ๋ยครับใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอเลยครับตอนนี้ สิบหกสามตัวหรือสิบห้าสามตัวก็ได้นะครับ ผมจะใส่สิบหกสามตัวเลย เอาธาตุสารอาหารให้เยอะๆหน่อยนะครับ แต่สัปดาห์แรกเราใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดนะครับ เป็นพืชเล็กนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาให้ฮอร์โมนนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบ โอ้ยฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับทุกคน ไม่เป็นไรนะหน้าฝนนี่แหละครับ ก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับช่วงหน้าฝน ไม่ว่าจะเป็น ยากำจัดศัตรูพืชหรือฮอร์โมนนะครับ ถ้าเราให้ตอนเช้าไม่ได้เราก็ไปให้ตอนเย็นก็ได้นะครับ ไม่ได้ เจาะจงอะไรนะครับ เพราะตอนเช้าฝนตก ถ้าช่วงเย็น ฝนหยุดแล้วก็ให้ได้นะครับ ทั้ง ฮอร์โมน ปุ๋ยทางใบและยากำจัดศัตรูพืชนะครับ อันนี้ผมให้ไปแล้วนะครับมันก็เลยตกลงมา ผมก็คิดว่ามันจะไม่ตก เราเอามาให้ตอนเช้าเนี่ยเนาะ ให้ยังไปถึงชั่วโมงเลยครับฝนตกลงมา อืม การให้ฮอร์โมนนะครับ ถ้าช่วงเช้าให้ไม่ได้ก็ไปให้ตอนเย็นก็ได้นะครับ ตอนที่แดดอ่อนๆนะครับ ตอนสี่หลังจากสี่โมงเย็นไปนะครับผม ให้ได้นะครับ อย่าให้ตอนกลางวันเพราะมันจะร้อนจะทำให้ถั่วของเรามัน โดนความร้อนด้วยแล้วก็ฮอร์โมนด้วยมันก็จะจะเหี่ยวนะครับ อาจจะตายได้ด้วยนะครับทุกคน ก็มาแนะนำกันนะครับมาบอกกันนะครับการ ให้ปุ๋ยทางใบหรือฮอร์โมนนะครับ ปกติก็จะให้ในช่วงเช้านะครับตั้งแต่หกโมง หกโมงเช้านะครับไม่เกินเก้าโมงนะครับ แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันครบวันที่เราให้แล้วนะครับ เราก็เอาไปให้ตอนช่วงเย็นก็ได้นะครับ แต่ให้ หลังจากสี่โมงไปนะครับ แดดมันก็จะ มันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อ่าฝนตกเลยครับตอนนี้ แต่ไม่แรงนะครับแต่มันก็ มันก็ล้างลงได้เหมือนกันครับ <coughs> ถั่วก็ขึ้นเสมอกันนะครับทุกคน ก็ไม่มี ปัญหาอะไรนะครับ อ่าในช่วงสัปดาห์แรกนี่แหละครับ ในคลิปนี้ก็มาให้ฮอร์โมน หรือให้ปุ๋ยทางใบถั่วฝักยาวนะครับและก็มาบอกวิธี ถ้าในตอนเช้าเราให้ไม่ได้นะครับ เราก็ อ่าเอาไปให้ตอนเย็นก็ได้นะครับให้ฮอร์โมนหรือปุ๋ยทางใบนะครับ แต่ต้องให้หลังสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งก็ได้ครับ แดดมัน มันความร้อนมันลดลงแล้วนะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็รอติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับ จนให้ได้ผลผลิตนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ที่นี้ก่อนนะครับผม ฝนตกแล้วนะครับ สวัสดีครับผม